ถ่ายค่ะถ่าย ไปถ่ายตรงไหนหน้าเวทีไม่รู้ฝนตก แม่เอาร่มมาให้ฉันบ้างดิฉันตากฝน แม่กางร่มให้ฉันหน่อย
ถ่ายรูปใช่ไหม
ไปถ่ายตรงข้างนู้นเลยมานี่เลยมา
ไปบอกกี่คนนะ โซเฟียเร็วดิ
ตรงนี้ฝนมันตกอะไปตรงนู้นนี่
ข้างเวทีไหมลูก
ฝนมาโดนกล้อง
แถวเนี้ยเร็วดิ ร่มใหญ่ดีกว่าร่มใหญ่
ไม่ลงไป แม่ถ่ายรูปไป
แป๊บนึงแถวเลยอย่างจ้องอย่างคนหนึ่ง
เร็ว
ค่ะ ค่ะแม่
เสื้อสีสวยมากเลยอ่ะ
แม่เดี๋ยวขอ
อนุญาตนะคะ
แม่จ๋าแม่จ๋าแป๊บนึงลูก แม่
แม่เลยแม่เลย
ไม่เป็นไรค่ะแม่ไม่เป็นไรแม่แป๊บนึงค่ะ แม่แป๊บนึงเนาะ
ใกล้หน่อย
แม่ใหม่อยู่ก่อน
ได้เลยยัง
แป๊บนึงค่ะแป๊บนึง
มันยังเจ๋ง
กลับนะเขาบอกอย่ากลับนะ ชัดไม่เห็นเลย จ้าคนดี จะขายทุกอย่างใช่ไหมอ๋อเพื่อนไล่สดเพื่อนบอกว่าอย่าดัง
ไปแล้ว โอเค
ดังดัง
ถ่าย
เพลงมันดังมันจะทำยังไงได้ ดูสิเพลงมันดัง
อะไรเราไลฟ์สดบังกล้อง
บังกล้องไลฟ์สด
เอาไลฟ์สด
แม่
เรียกมาเรียกมา
แม่ข้างนอกข้างนอกก็ได้แม่
พี่มาก่อนพี่มาก่อนแม่อย่าเพิ่งแม่อย่าเพิ่งแม่จะรีบ
จะกลับก่อน
เอาคนใหม่กันกลับใหม่ก่อน
น้อยน้อย แม่ตากล้องเลยนะแม่
เรียกครับ
ตายน่ารักติ๋มปีหน้าเธอต้องจ้างน้องอีกนะเนี่ยนะแม่น้องกลางร่มไม่ดู เนี่ย โปรแกรมลูกลูก
บอกแล้วปีหน้ามาคู่กับสอนสุพรรณโชว์
เหรอ เหรอ ปีหน้าสอนสุพรรณโชว์ได้ไหมโอเค
แต่ปีนี้
โอ้ยมันไม่สวยเนาะ
มา เดียวไงแต่
จะได้จะสวยนี่เนาะ
ทำไมหลายรอบจังเอาทำไมเนี่ย
ส่งเข้า ที่หนึ่งเลย
ไปแม่แม่เข้าไปแม่
ถ้าเป็นแม่แม่จะเก็บ2,000ถ่ายหลายรอบ เนี่ยไม่ได้มาคันเดียวกันนะถ้ามาคันเดียวจะให้เก็บ 5,000ถ้ามาคันเดียวกันให้เก็บ5,000
ไหน เดี๋ยวจะถ่ายก่อน เอาผมมากับใครอ่ะ
ก็มาคันเดียวกันสวยเลย เก็บเลยนะถ่ายหลายรอบอ่ะถ่ายเลย
เนี่ยแอบล่มเขานี่ไง แอบล่มเขานี่ไงไม่รู้แถวเขาอยู่ตรงไหน
เออ
พี่ ผมไม่รู้แถวเขาอยู่ตรงไหนมาตัดหน้า
แม่งโคตรเกลียดเลยหน้านี่บานแม่ง
แม่ดาบอกว่าอย่าลืมเพลงยามท้อแม่พรนะ
นะเออยังไลน์ไปอีกใช่ไหมแม่ดาก็อยากจะบอกว่า
อย่าเพิ่งไปนะอย่าเพิ่งไปแม่พรน่ะ ปันอย่าเพิ่งให้ไปนะ
แม่เบนนอนไหมหรือว่ากลับ
อ้าว
ตรงนี้อ่ะ
อ้าวล่ม
ยังไงฉันจะต้องจ่าย2,000ให้ได้
แม่เบน แม่เล็กกลับหรือว่านอนเดี๋ยวค่ะทานเลย
ไม่งั้นนอนไม่หลับ แต่
เฮ้ยใครโทรมานี่
โอ้ยเดี๋ยว
ไลฟ์สดอยู่ไลฟ์สดไลฟ์สด
อ่ะลูกอ่ะ นั่งรถทัวร์มานะ จากลำปางเนี่ย นั่นตึกเลย
เอาไปไหม เนี่ยใครลงไปลงรูปครับว่าเขาเป็นเมียฉันเนี่ย
อะไร โอ้ยลูกอย่าไปใกล้ไฟเท่าไหร่นะฝนตกเดี๋ยวไฟดูด
ถอยมาหน่อยลูกถอยมาหน่อย
เดินหน้ามาหน่อยลูก
ฮะ
เดินหน้ามาหน่อยหนึ่งลูกสายไฟใกล้สายไฟกลัวไฟจะดูดลูก
ฮะ
วางไฟข้างหลังจะ
เดี๋ยว
แม่ก็กอดได้แต่อย่าให้รุนแรงอย่าผลักลูกไปโดนสายไฟ
ย้อนแสงนะแม่
ตัวเองไม่ได้เลย
เดี๋ยวให้น้องชายก่อน
อะไรคนสวยตอบแทนพี่ด้วย
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วปะ เราเจอกันไหมปะสวัสดีครับ
ฮะ
เอาอันนั้นก่อนสิลูก
เดี๋ยว
มันไม่ได้แล้วมันมืดแล้ว
ร้องเพลงให้แม่พรฟังหน่อยดิ
แม่พอนอนไม่หลับ2,000
แม่พร ร้องเพลงให้แม่พรหน่อย
ลูกจ๋า
แม่พรนอนไม่หลับแม่พรอยู่ไหน
มานี่
มา
แต่ไม่ยอมหมดแรง
เอาหน่อยเอาหน่อยลูกเอาหน่อยเอาหน่อย
สิ่งที่เรา
เปิดกล้องหน่อยดิใครเปิด
ก็มี
ไฟก็ได้
สองแขนที่มี สองขาที่ยังยืนสู้
อ๋อ กำลังจะลงเดี๋ยวส่งให้หน่อยไฟตังอะ
จับมือกันไว้ ก้าวไปเส้นชัยรออยู่
เดี๋ยวจะยิบ200 ให้เดี๋ยว
ขอเพียงมีเธอเคียงคู่
เห็นเปล่า
ยืนสู้ในยามหมดแรง
ให้หมดเลยก็ได้แม่
บากบั่น
แม่พรจะพับเก็บทำไมแล้ว
สู้งานในเมืองกรุงใหญ่
เดี๋ยวลูกจะนี่เนี่ยจะร่วงฟังก่อนไหมพร
บางครั้งน้ำตาก็ไหล แต่ใจพี่ยังแข็งแกร่ง
จบเลยไหมพอได้
จะสู้ไม่ถอยเพื่อลบรอยความจนที่แกล้ง ขอเพียงมีเธอแก้มแดง จะลบตำแหน่งความจน
ล่มทิ่มหัวลูกลูกแม่
สองใจ พากันก้าวไปสู่ฝัน วันนี้วันนั้น วันไหนๆให้เธอ อดทน สัญญาด้วยใจ ลูกผู้ชายจะพร้อมเดินชน เคียงคู่กันไปสองคน อย่าสับสนจะทนเพื่อเธอ สิ่งที่รอคอยใจคนดี
น้ำตาไหล
ความฝันที่มี วันนี้พี่มีล้น ให้เธออดทน คอยเป็นกันชนเมื่อพี่ยืนเซอ เส้นชัยไม่ไกล หรอกเธอ คงเจอ ถ้าเธอร่วมฝัน
นั่น
แค่นี้แหละ
แค่นี้แหละ
แอม ไป
ขอบคุณมากนะครับแม่ครับขอบคุณนะครับ
ทีหลังนะเพลงพวกนี้แม่เขาไม่เบื่อหรอก ร้องก่อนเลย แม่จะบอกให้นะเพลงแม่เป็นคำตอบของชีวิตนะลูกนะ
อย่าเธอ อย่าฆ่าเพื่อน
แม่เป็นเขาชอบมากนะลูก
เธออย่าฆ่าเพื่อนเธอ
เดินทางปลอดภัยนะแม่เจอกันใหม่นะครับ
แอมหลบก่อนแอม มันมืดอ่ะ
เจอกันแม่เจอกันสนามบอลครับ
มันมืดไม่มีไฟเดี๋ยวแม่
เอาละอีงานเนี้ย
ฮะ มันมืดไปทั้งมืดๆอย่างนี้แหละ น้องกลับเลยเหรอหรือไปที่โรงแรมก่อน อ่ะไปเดินไปไหนก็ไม่รู้
เวลาอาจารย์
ฮะ อาจารย์ไหน
อาจารย์บนเวทีหน้านักดนตรีไงอาจารย์นัก
มันมืดอ่ะ เนี่ย
อะไรมืดก็ยังจะไลฟ์สด
ก็มันมีคนดูอยู่อ่ะ
สู้มากเลย
ทำไงจะให้มันสว่างแล้วไม่มีใครเปิดไฟให้อ่ะ
กลับแล้วนะเดี๋ยวนอนกับแม่แววนี่
เดี๋ยวโชคดีนะแม่เดี๋ยวหลังเจอกันใหม่ค่ะ
เดี๋ยวนั่งตอนค่อยกลับตอนเช้า
อืม
เจอกันสนามบอล
แค่นี้ก่อนนะคะแม่เพราะว่าไฟเขาดับแล้วอะค่ะ มองไม่เห็นด้วยน้องก็จะกลับแล้ว ขอบคุณมากนะคะแม่ สวัสดีค่ะ